Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone, welcome to Learn Thai Happily with me ครูซัง This video you are going to learn Thai from this news. พญานาคเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติไทย พญานาค means naga เป็นสัญลักษณ์ means is a symbol ประจำชาติ means national Thai means of Thailand คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้พญานาคเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติไทย คณะรัฐมนตรี means the cabinet เห็นชอบให้ means has approved พญานาค means the naga serpent เป็นสัญลักษณ์ means as a symbol ประจำชาติ means national Thai means of Thailand พญานาคที่มาจากเทพนิยายอินเดีย หมายถึงน้ำและความอุดมสมบูรณ์ พญานาค means the naga ที่มาจาก means hails from เทพนิยาย means mythology อินเดีย means Indian หมายถึง means is representing น้ำ means water และความอุดมสมบูรณ์ means and abundance ยังเป็นสัญลักษณ์สำคัญของประเพณีไทย ยังเป็น means is also สัญลักษณ์ means icon สำคัญ means important ของประเพณีไทย means of Thai tradition มีความสัมพันธ์กับกษัตริย์และศาสนาพุทธในสมัยโบราณ มีความสัมพันธ์ means in relation to กับกษัตริย์ means kings และศาสนาพุทธ means and Buddhism ในสมัยโบราณ means ancient พญานาคมีสี่ลักษณะในประเทศไทยได้แก่ พญานาค means naga มีสี่ลักษณะ means there are four types ในประเทศไทย means in Thailand ได้แก่ means such as พญานาคทอง พญานาคเขียว พญานาคสีรุ้ง และพญานาคดำ พญานาคทอง means the golden naga พญานาคเขียว means the green naga พญานาคสีรุ้ง means the rainbow naga และพญานาคดำ means and the black naga. Let's read the news together. คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้พญานาคเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติไทย คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้พญานาคเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติไทย พญานาคที่มาจากเทพนิยายอินเดีย หมายถึงน้ำและความอุดมสมบูรณ์ พญานาคที่มาจากเทพนิยายอินเดีย หมายถึงน้ำและความอุดมสมบูรณ์ ยังเป็นสัญลักษณ์สำคัญของประเพณีไทย ยังเป็นสัญลักษณ์สำคัญของประเพณีไทย มีความสัมพันธ์กับกษัตริย์และศาสนาพุทธในสมัยโบราณ มีความสัมพันธ์กับกษัตริย์และศาสนาพุทธในสมัยโบราณ พญานาคมี4ลักษณะในประเทศไทยได้แก่ พญานาคมี4ลักษณะในประเทศไทยได้แก่ พญานาคทอง พญานาคเขียว พญานาคสีรุ้ง และพญานาคดำ พญานาคทอง พญานาคเขียว พญานาคสีรุ้ง และพญานาคดำ This is the news that you learned today. Do you believe in the Naga in Thailand? You can leave your opinion in the comments below my video. I'm waiting for reading your comments about the Naga in Thailand. So if you love learning Thai from news with me, you can subscribe my YouTube channel, Learn Thai Happily with me, Kru Stang, and please follow my Facebook page and my Instagram as well. Thank you so much for learning Thai with me today, and see you again in the next news. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.